สวัสดีตอนเช้าวันที่ 21 นะครับ เราอยู่ที่เมืองมัตสึโมโตะนะ อันนี้คือลานจอดรถเรานะ เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่เขาเลื่อนรถลงมานะครับ ในขณะที่รอรถลงมานะ วันนี้มัตสึโมโตะอุณหภูมิ 4 องศานะครับ เรามาถึงแต่เมื่อคืนนะ แต่เรายังไม่ได้เที่ยวในตัวเมืองเลยนะ เดี๋ยวเย็นนี้เรากลับมาจาก ฮาคุบะนะ เราอาจจะได้เที่ยวที่นี่นะกลางคืน เดี๋ยวคืนนี้เราค่อยเดินสำรวจกันนะครับ รถเราลงมาแล้วนะครับ มีหมอกลงนะ อุณหภูมิเช้านี้ 4 องศานะครับ ตอนนี้ 8 โมงเช้านะ หมอกลงจัดมากนะ ก็มี นักเรียนเริ่มออกไปโรงเรียนแล้วนะครับ
利用できません。カードが挿入されていません。
ขอบคุณเขากับ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคนบุกเข้าไปเมื่อวาน
ใช่ถ้าเห็นนะ ก้าวมันถูกกว่าที่นู่นเนาะ
วิวสวยมากเลยตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเยอะนะ
ถนน ต่างจังหวัดนะ อุ้ยไฟแดง
เขาที่เที่ยวกันก็มีแบบ
ชนบทมากๆเลยนะตรงนี้
ก็วันนั้นชั่งน้ำหนักสี่ตัวอยู่ในกระเป๋าดำอะชั่งมาจากบ้านนะผมแต่ว่าวันนั้นมันไม่ชั่งไง
เย้
ถ้าถอดของรถอะเอามันเข้าไป
In 500 meters, your destination will be on the right.
เดี๋ยวเราต้องเดินไปซื้อตั๋วก่อนนะครับ เป็นอิวาเตะกอนโดล่าลิฟต์นะครับที่เราจะไปกัน อันนี้จะเป็นที่สำหรับซื้อตั๋วนะ ซื้อตั๋วแล้วนะ เราจะขึ้นไปที่นี่นะ ฮาคุบะ Mountain Harbor นะครับ กระเช้าหนึ่งนั่งได้4คนพอดี ฝั่งละ2
หนึ่งสองสาม เรากล้องแม่มา
กอนโดล่า กระเช้ากอนโดล่า ขึ้นไปข้างบนคือ Harbor City นะ แต่กระจกไม่ค่อยใสนะดูดิ
อืม
เป็นรอยหมดเลย
อะไรนะมากันสี่คน พี่แหม่ม
<laughs> พี่แหม่มด้วยนะ
เราขึ้นไปนี่สูงเท่าไหร่
2,000 กว่าไหม
ไม่ถึงตอนนี้ความสูง 740 เมตรแล้ว
สูง740 เมตร
ความกลมของหน้าฉัน
เรามาถึง station แล้วนะ ต้องลงแล้ว ฮาคุบะ มีอาหารกิน มีเมนูน่ากินหลายอย่างอันเนี้ย โอ้ยนี่อะไรเนี่ย ซุป
ลองไหม
ลองดู
ลองขากลับยังไม่ได้ก็อย่างมากก็เดินกลับมาที่นี่
กระเช้าตรงนี้จะเป็นแบบนั่งห้อยขาเลยนะ ไม่แน่ใจว่าขึ้นจากสถานีไหนนะครับ แต่ก็น่าสนนะ น่าสนุก เขาก็มีกิจกรรมให้เล่นนะ อันนี้เป็นรถน่าจะสไลด์ลงไป ทางเลื่อนนี้นะ สไลด์ลงนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือ อีกแบบก็คือจักรยานนะ และน่าจะเป็นแบบ ATV ด้วยนะครับ ฝั่งโน้น ฮาคุบะ Mountain Harbor นะ มีกางเต็นท์ด้วยนะ อากาศเย็นมากนะครับ เห็นชิงช้านั่นไหม ชิงช้านั้นคือคิวยาวเลยนะ อันนี้คือคาเฟ่ที่เราตั้งใจจะมานะครับ ก็เข้าคิวยาวไม่ต่างกันเลยนะ แย่แล้ว วิวสวยมากจริงๆนะครับ มิน่าคนถึงได้มาถ่ายกันเยอะนะ เดี๋ยวเราอยากได้ซีนตรงกระจกนี้นะ เดี๋ยวกลับไปเข้าคิวต่อนะ ไม่ทันหมาตัวใหญ่มาก สุดยอด สุนัข เหมือนตุ๊กตาเลยอะ อีกนิดนึงนะ เราใกล้จะถึงคิวแล้วนะครับ รอมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ความสูงตรงนี้คือ 1,101 เมตรนะ
แม่เดินไปที่วิน
นักท่องเที่ยวนี้เข้ามาคนเดียวนะ เขาเลยขอให้เราช่วยถ่ายรูปให้ เราได้ซีนที่ต้องการแล้วนะครับเมื่อกี้ แถวก็ยังยาวเหมือนเดิมนะ แต่เราย้ายจุดแล้วนะ บนนี้มีห้องน้ำด้วยนะ อันนี้ไม่รู้เขาทำไว้เป็น prop หรือเปล่านะ ไม่รู้ของใครนะ แต่เราเข้าไปถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยขี่ม้าโชว์เลย บรรยากาศน่านั่งมากนะ
มี
เรา
ราเมงมิโซะ แล้วก็ซุปมิโซะที่นี่มีใช่ไหม spicy มิโซะราเมงมิโซะราเมง with กุ้ง เอาราเมงมิโซะ
ดูแล้ว
มิโซะราเมงมิโซะของแม่
เราน่าจะ กินร้านนี้เลยนะ บรรยากาศดีน่านั่งมากนะ
แบบพิเศษกุ้งเอ้ยพิเศษผัก
เป็นถ้วยกระดาษเนาะ
อืม
วันนี้เหรอ แจ็คแดเนียล แล้วก็โค้ก
500
เท่าไหร่นะ
500
500เยน เราได้ราเมนของเรามาแล้วนะครับ เขามีช้อนไหม
นั่นไงตะเกียบ
มีแต่ตะเกียบไม่มีช้อนเหรอ
ใช่เขาช้อน
อ๋อเหรอ มีด้วย แจ็คแดเนียลนี่ของเราไม่อยากเปิดเลยอะแจ็คแดเนียลเนี่ย <laughs> เอามา นี่นะครับ คนสั่ง ฮาคุบะ เมลเทนรีสอร์ทอะไรเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้
คาเบียร์
แต่นี้เราสั่งแจ็คแดเนียลนะ with Coke
แล้วก็ตี
ไป นู่นนะไปนั่งกินข้างล่างนู้นเลย
เหมือนกันทุกคน
ใครชอบอันไหนก็หยิบอันนั้น
ถูกสุด
อากาศหนาวมากแล้วต้องกินราเมนร้อนๆอย่างเงี้ย ช่วยไหม ช่วยแหละ อันนี้เป็นกระเช้าแบบห้อยขานะ ตั๋วที่เราซื้อขึ้นมา ใช้ได้ด้วยนะก็เลย ต้องลองนะ
ได้ไหมแล้ว
<laughs> แล้วก็มี safety bar ให้ด้วยนะ
เออ ถ่ายแม่ถ่ายแม่แล้วให้พี่ถ่ายเรา
ใช่
เอาโทรศัพท์ถ่ายแม่ เฮ้ยถ่ายเร็ว
วิวดีเนาะ ดูดิ เห็นหมดเลยขวามือก็เห็น สวยจริง อีกรูป
หนามันเป็นอย่างนี้
ต้องออกก่อน ต้องออกก่อนใช่ไหม
ใช่ออกไปเดินเล่นเสร็จแล้วตรงเนี้ยเสร็จแล้วเราค่อยขึ้นมาใหม่แล้วก็ไปขึ้นกระเช้านู้น
ค่อยขึ้นมากลับ พล็อปนะ สวยมาก อันนี้คือดาวฮิลลงมาจากด้านบนนะครับ ลงมาตรงนี้นะแล้วก็ จักรยานก็เอาขึ้น กระเช้านี้ต่อได้เลยนะ แล้วก็กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ นู่น
เพื่อก็นั่งในรถ
นั่งเถอะ อันนี้เราถ่ายขึ้นไปบ้างแล้ว กลับนะครับกลับเข้าเมือง เดี๋ยวเรากลับเข้าเมืองมัตสึโมโตะนะ จุดต่อไปของเราคือปราสาทมัตสึโมโตะนะ โอ้ก็เห็นชัดอยู่นะ
ใช่เพราะว่ากระจกมันไม่ใส
น่าจะโผล่ไปใน
ใช่
นี่เป็นขาลง ตอนที่เราวางแผนจะมาเที่ยวที่ฮากุบะนะเรา อยากได้ซีนแบบนี้นะครับ แต่ของจริงคือไม่ใช่นะ มันไม่แดงนะใบไม้ อันนี้คือที่เราไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้นะ ขวดน้ำน่าใช้มากเลยนะ ใส่กาแฟกำลังพอดีอีกหนึ่งแก้วเลยนะ
700จริงเหรอ อันนี้เป็นลูกอะไรนะ
วิสกี้ท้องถิ่น
ลูกพับเหรอ ลูกส้มหรือลูกพับ
ส้ม นี่ทับๆข้างบนเนี่ย นี่องุ่น อุ้ยมี <laughs> มะเขือเทศเหรอ
ไม่ใช่แอปเปิ้ล
ง่ายอย่างนี้เป็นหน้าฝากดีกว่า นี่ไงขวดเล็กๆก็มี เดี๋ยวเราขับรถเข้าเมืองไปอีกประมาณ60กว่ากิโลนะ ปราสาทมัตสึโมโตะนะครับ ขายจักรยานมือสอง อีก23กิโลเมตร จะถึงมัตสึโมโตะนะครับ อันนี้เราผ่านเข้ามาในเมืองเล็กๆไม่รู้เมืองอะไรนะ เรามาถึงลานจอดรถของปราสาท มัตสึโมโตะแล้วนะครับ ปราสาทอยู่ทางนู้นนะ เดี๋ยวเรา เดินข้ามถนนไปนะครับ ตอนนี้ บ่าย 3แล้วนะครับ ปราสาท เข้าใจว่าปราสาทจะปิดแค่ 4 โมงเย็นนะ เราเดินอ้อมไปจากด้านหลังนะ อันนี้คือทางเข้านะ จริงๆแล้วอยู่อีกด้านหนึ่ง เราต้องซื้อบัตรผ่านประตูบริเวณนี้นะครับ
ไม่เดือนคุณเย
4 คน 2,800 เยนนะวันนี้ ใหญ่มาก เข้าคิวตั้งนานนะ เพื่อจะประทับตราสองอันนี้นะ ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนรองเท้านะครับ ให้ถุงเรามาต้องใส่รองเท้า บันไดค่อนข้างชันมากเลยนะนั่นของใครหล่น บันไดแต่ละชั้น ค่อนข้างชันนะแล้วก็แคบด้วยนะ ที่นี่เป็นไม้ทั้งหลังนะพื้นปราสาทก็ทำด้วยไม้ด้วยนะ แล้วที่สำคัญราวบันได เขาก็ใช้ไม้ไผ่มาทำนะครับ ไม่ได้ใช้เหล็กนะ
นี่มาช่วงฤดูใบไม้เหี่ยว
ออกมาจากปราสาทแล้วนะครับ ข้างในเขาห้ามถ่ายนะ แต่ว่าก็เห็นนักท่องเที่ยวทุกคนหยิบกล้องมือถือมาถ่ายกันหมดนะ แต่ของเราเป็นกล้องใหญ่นะครับควักมาถ่ายก็ เกรงใจเจ้าหน้าที่ ไปครับไปต่อ ปราสาทที่นี่ขึ้นไปประมาณ 4-5 ชั้น บันไดค่อนข้างชันนะ ก็ค่อยๆเดินขึ้นไปช้าๆนะครับ ข้างในด้านในปราสาทจะมี เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลให้ตลอด อันนี้ปราสาทแต่ละปราสาทของประเทศญี่ปุ่นนะ เอามารวบรวมเป็นรูปถ่ายไว้ตรงนี้แล้ว ปราสาทเริ่มจะปิดแล้วนะครับ มีเจ้าหน้าที่เริ่มมาปรับปรุงสถานที่แล้วนะ ไปเดี๋ยวเราก็เดินออกแล้วครับ
ไปดูตรงนู้นยิ่งแหก ดูเสียง
มันได้ยินเสียงคนแล้วมันก็คิดว่ามีอาหาร
ปราสาทตอนเย็นเงาสะท้อนน้ำกำลังสวยเลยนะครับ แต่ว่าไม่น่าได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำนี่เลยนะข้างหน้าเรา แต่สวยมากนะ ข้างในปราสาทมีทั้งหมด4ชั้นนะครับ บันไดค่อนข้างแคบนิดนึงนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ คอยดูแลนะ สำหรับค่าเข้าปราสาทมัตสึโมโตะนะครับ คนละ700 เยนนะ ญี่ปุ่นนะ ฝาครอบท่อยังสวยเลย กลับโรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอารถไปจอด ขึ้นลิฟต์ไปจอดเหมือนเดิมนะ เมื่อกี้ขาเข้าลานจอดเรามีรับบัตรจอดรถมาด้วยนะ เมื่อกี้เราหยอดเหรียญจ่ายค่าที่จอดไป 400 เยนนะ จากนี้ไปโรงแรมประมาณ 1.2 กิโล เหมือนเดิมนะครับ รถขึ้นไปแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้บัตรเรานะครับ ให้ไปแจ้งที่เคาน์เตอร์ของโรงแรมนะ เมื่อวานเราได้เบอร์ 8 นะ วันนี้เราได้เบอร์ 32 นะครับ ตอนนี้ 6 โมงเย็นนะครับ ที่นี่มืดมากนะ เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินกันนะครับอันนี้เป็นตึกที่เราจอดรถอัตโนมัตินะครับ ข้างในจอดได้ 43 คันนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตึกเล็กนิดเดียว ออกมาไม่ไกลจากโรงแรมริชมอนด์นะ ตรงนี้ก็เป็นที่กินข้าวนะ ด้านในซอยนี้ มีหลายร้านเลยนะครับ เมื่อวานเราเล็งร้านนี้ไว้นะครับ
ถ้าแม่ไปดูก่อนก็มากินได้เลยมันเป็นไก่
ราคาย่อมเยานะ
อืมถูกดีมันเป็นอิซากายะก็คืออาหารแบบเล็กๆเล็กๆเล็ก
ได้เมนูแล้วนะ
เอาปลาไหลไหม799
เอาปลาไหล เป็นข้าวหน้าปลาไหลใช่ไหม
ใช่มันข้าวเปล่าไม่รู้อ่ะ อ่ะมีปลาไหลย่างไม่มีหมด หมดอันนี้แปลว่าหมดใช่ไหมเนี่ย
แปลว่าหมด
ปลาไหลเอาไหม
เอานี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้เมนูหนึ่ง
อะไรอ่ะ
มีอะไรบ้างในนี้
เบียร์สดนะ เราไม่พลาดเลยนะ ซันโตรี่นะครับ อร่อยไหม
อร่อยอร่อย ไม่ผิดหวังอยู่แล้ว
น่าจะอร่อย อาหารเริ่มมาแล้วนะ มาตามจำนวนคนเลย 4 ชิ้น ทำไมมัน อันนี้ไก่ย่างที่สั่งมานะ ยังไม่ครบ
นี่ของแม่แล้วของพี่นายวะ
มันคืออะไรอ่ะทำไมอลังการมากอ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวแล้วมันก็พอการมันหยุดก็ตามนั้นละมั้ง
ไม่หรอกเมื่อตั้ง23 นาทีเลยเหรอ ใช่ป่ะ ข้างในคืออะไรไม่รู้ อันนี้ก็มาแบบกระทะร้อนเลยนะ รออีก2 นาทีนะครับ ใกล้จะได้กินละ อ่ะ อันนี้ถึงเวลาแล้วนะ ดูว่าข้างในเป็นอะไร มันคือข้าวนะครับ รอครึ่งชั่วโมงก็คือรอหุงข้าวนี้นี่เอง
หุงข้าว
สำหรับเม็ดนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นไข่นะ แต่ท้ายสุดคือมะเขือเทศกับ เบคอนนะครับ กินไปทั้งหมด 6,900 เยนนะ 4 คน ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเราเดินต่อไป ไปซื้อของกินสำหรับพรุ่งนี้เช้านะ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อของในเซเว่นนี้นะ เป็นอาหารเช้าเตรียมไว้นะครับ พรุ่งนี้เช้าจะได้ออกเลยนะ เซเว่นนี้อยู่ไม่ไกลจากที่พักเรานะ แต่ดูแล้วบริเวณนี้เป็นแหล่งช้อปปิ้งเลยนะเนี่ย ได้ของครบแล้วนะครับ กำลังเดินกลับนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าซอยนี้นะครับ เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์นะ ถนนตรงนี้ ถนนเส้นนี้เขาปิดไม่ให้รถเข้านะ วันนี้วันจันทร์เราคงจะเปิดแล้วนะ แต่คนก็เดินกลางถนนอยู่ดีนะ บรรยากาศของคนทำงานนะครับ ใส่สูททุกคนนะ นั่งกินเหล้ากัน ไปครับสำหรับคืนนี้ เรานอนที่ โรงแรม Richmond Hotel Matsumoto ต่อนะ แล้วก็พรุ่งนี้อีกคืนนะ เรานอนที่นี่3 คืนนะครับ พรุ่งนี้เราไปหมู่บ้านชิราคาวาโกะนะครับ คืนนี้ก็เราพอแค่นี้ก่อนนะ